คุณหมอธวัชชัยนะครับโพสต์อย่างต่อเนื่องจริงๆครับสำหรับภาพนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก ก็ได้ทำการโพสต์ข้อมูลที่ทำการวิเคราะห์ภาพนะครับแล้วก็เอาออกมาซึ่งบอกได้เลยว่าเห็นชัดเจนมากนะครับต้องบอกว่าภาพนี้ มีการวิเคราะห์เอาไว้ตั้งแต่ต้นๆถ้าใครดูข่าวตั้งแต่ที่แรกบอกว่าภาพนี้ไม่มีการปลอมภาพนี้เป็นจริงถ่ายจริงทุกอย่างจริงนะครับตอนนี้คุณหมอได้เอาข้อมูลออกมาแล้วนะครับว่ามีการแก้ไขดัดแปลงภาพตามข้อมูลที่คุณหมอธวัชชัยออกมา ก็ต้องดูสิครับว่าวันนี้ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายที่เคยออกมาบอกนะครับว่าภาพนี้เป็นภาพจริงแน่นอนไม่มีการแก้ไขเวลาไม่มีการแก้ไขภาพไม่มีการแก้ไขอะไรเลยจะออกมาพูดกันว่าไงหรือจะเงียบเก็บเป็นเป่าสากหรือหดหัวอยู่ในกระดองเหมือนเดิมก็ต้องรอดูกัน แต่อย่างที่บอกว่าคุณหมอธวัชชัยเวลาที่ท่านโพสต์อะไรออกมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีข้อมูลมีหลักฐานมีความชัดเจนอยู่แล้วนะครับไม่ได้โพสต์ออกมาแค่ลอยๆหรือว่ากล่าวหาแบบไม่มีหลักฐานอะไรแต่ท่านมีนิติวิทยาศาสตร์มีข้อมูลมีความชัดเจนมีหลักฐานอ้างอิงมีข้อมูลอ้างอิงออกมาให้ทุกคนได้เห็นเพื่ออะไรครับเพื่อทุกคนจะได้รู้ว่ามันคืออะไรวันนี้ไม่ใช่แค่พูดลอยๆว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนั้นมันมันเป็นอย่างนี้อันนี้ไม่ใช่คุณหมอธวัชชัยเวลาที่คุณหมอธวัชชัยโพสต์ออกมาจะโพสต์เอาข้อมูลเชิงวิชาการและหลักข้อมูลทั้งหมดออกมาซึ่งเราก็พิจารณาเองได้อยู่แล้วว่าข้อมูลที่คุณหมอธวัชชัยออกมานะมันคือความจริง ภาพ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก ที่เราสงสัยข้อแตกต่างมากมายบางคนสงสัยเรื่องของรอยสักบ้างอะไรบ้างผมต้องบอกว่าไอ้รูปรอยรอยสักเองอ่ะมันสามารถที่จะใช้กล้องหน้ากับกล้องหลังได้เพราะฉะนั้นก็คือแขนสมมุติว่าถ้ากล้องหน้าเนี่ยนะครับมันก็แขนก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งแขนขวาจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งพอใช้กล้องหลังแขนขวาก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเพราะฉะนั้นเรื่องของ เรื่องของรอยสักอะไรเงี้ยมันอาจจะมาเทียบไม่ได้แต่ข้อมูลที่คุณหมอธวัชชัยเอาออกมาเนี่ยมันเห็นได้ชัดอยู่แล้วและมันเทียบได้เทียบได้ชัดอ่ะหลายๆคนอาจจะยังไม่เห็นนะครับว่าคุณหมอธวัชชัยโพสต์อะไรผมเอา ภาพนะครับที่คุณหมอวิเคราะห์ออกออกมาเนี่ยที่คุณหมอโพสต์แล้ววิเคราะห์ออกมาให้เราเห็นเนี่ยเอาลงมาให้ดูอ่ะเดี๋ยวเราไปชมนะครับที่คุณหมอโพสต์เอาไว้ครับนี่ครับผม นี่แหละครับคือภาพที่คุณหมอได้โพสต์เอาไว้นะครับโพสต์เอาไว้และวิเคราะห์ภาพนะครับความแตกต่างซึ่งเราจะได้เห็นภาพได้ชัดว่าในการวิเคราะห์ภาพออกมาเนี่ยมันมีความผิดปกติเยอะมากและมันไม่ได้ตรงตามนั้น ก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับเราก็ให้โอกาสครับอย่างที่ผมบอกผมพูดเสมอว่าวันนี้เราไม่ปักปำใครเราไม่ว่าใครเราไม่กล่าวหาใครแต่อย่างที่บอกว่าเราเจอภาพพิรุธเราเจอข้อ เจ้าหน้าที่เองนะครับที่บอกว่าภาพนี้เป็นภาพจริงและเป็นภาพนะครับที่ถ่ายจริงเวลาจริงโอ้โหตรงตาม จี พี เอส ตรงตาม จี พี เอส ของเรือตรงตาม จี พี เอส ของโทรศัพท์นะครับบอกว่า ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก แล้วเรือเรือลำมาตรงนี้แค่ลำครั้งเดียวไม่มีการนี่แน่นอนไม่มีการแก้ไขไม่มีการดัดแปลงหรืออะไรทั้งนั้นนะครับโอเคก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นคนบอกนะครับในวันแถลงข่าวเมื่อวันที่ยี่สิบหกเมษายนสองห้าหกห้าแน่นอนครับเมื่อท่านเป็นคนพูดแล้วมีข้อมูลหลักฐานออกมาแบบนี้นะครับท่านก็ต้องออกมาตอบด้วยว่าสิ่งที่ท่านมีข้อมูลและหลักฐานที่ท่านมีนะครับทางนิติวิทยาศาสตร์ทุกอย่างเนี่ยออกมาว่าภาพนี้คือภาพจริงอย่างที่ท่านบอกเอาออกมาครับผมอย่านิ่งอย่าเฉยครับวันนี้คุณหมอธวัชชัยได้เอาออกมาโชว์นะครับนี่ครับคือหลักฐานที่ภาคประชาชนเอาออกมาโชว์ในเมื่อคุณเป็นหน่วยงานราชการเป็นข้าราชการเป็นเจ้าหน้าที่มีหลักฐานอะไรงัดออกมาสิครับอย่าเงียบนะครับเพราะถ้าเงียบแบบนี้เท่ากับคุณไม่มีน้ำยาคุณไม่มีอะไรเลยทำไมเหรอครับทำไมจะต้องเงียบอย่าบอกนะว่ามันอยู่ในสำนวนมันอยู่ในนี่ไม่ได้เกี่ยวครับการที่บอกว่าภาพจริงหรือไม่ภาพจริงมันไม่ได้เกี่ยวกับข้างในสำนวนแต่วันนี้คุณต้องออกมาชี้แจงให้กับประชาชนเพราะนี่คือสิ่งที่ประชาชนต้องการอยากจะรู้ว่าสิ่งที่พวกคุณทำมันคืออะไร อย่านะครับเพราะการสืบสวนสอบสวนหรือการตั้งคณะกรรมการสอบคุณบอกว่าผิดวินัยไม่ร้ายแรงแต่ถ้าวันนี้เอารูปภาพพวกนี้เอาของพวกนี้มาโกหกแหกตาประชาชนเนี่ยอันนี้ผมบอกเลยเลยว่าไม่ใช่การผิดวินัยไม่ร้ายแรงนะครับแต่เป็นการผิดวินัยอย่างมาก แต่ก็อย่างที่บอกว่าเราไม่กล่าวหาเราไม่โจมตีเจ้าหน้าที่รอเจ้าหน้าที่นะครับออกมาครับกล้าออกมาหรือเปล่ากล้าเอาข้อมูลของตัวเองออกมาชนกันหรือเปล่ากับข้อมูลของคุณหมอถ้าแน่จริงก็ออกมาเพราะตั้งแต่คุณหมอเปิดมาเนี่ยผมเห็นแต่เจ้าหน้าที่นะหดหัวอยู่อยู่แต่ในกระดองไม่เห็นกล้า เปิดเผยหรือกล้าโผล่อะไรมาแน่จริงออกมาครับเจ้าหน้าที่